อัสสลามุอะลัยกุมทุกคนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมเมื่อกี้มันมีปัญหานะคะเน็ตมีปัญหานิดนึงนะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะฝากกดแชร์ด้วยนะคะลูกค้าฝากกดแชร์ด้วยนะ แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะแอดมินเปิด music แป๊บหนึ่งเมื่อกี้เน็ตมีปัญหาเพราะอะไรมันไอ้นี่ อะไร
Kering kering.
ขึ้นก่อน
Kering.
ลูกค้าทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะ
Udah cu. Mari lah, apa?
สลามนะคะสวัสดีนะคะลูกค้า ตายอะนี่ สวัสดีนะคะ
Satu
สลามนะคะ30คนดูนะลูกค้า3คนดูเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยเรามาดูวิธีการระเบิดสิวกันนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวหน้านะคะว่า ใครที่มีปัญหาผิวหน้าต่างๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะเสียงดังนิดนึงนะคะพอดีลูกค้าเข้ามานะลูกค้าทุกคนค่ะเรามาดูวิธีการระเบิดสิวกันนะคะลูกค้าใครที่มีปัญหาผิวหน้าเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำหน้าดำหน้าหมองคล้ำเข้ามาแล้วคุยกับแอดมินได้เลยนะคะปรึกษา ทำอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลูกค้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกค้ามานะ ขออนุญาตใส่แมสแป๊บนึงนะคะลูกค้าพอดีลูกค้าเข้ามาที่ร้านนะคะลูกค้า3คนดูเดี๋ยวเรามาดูวิธีการระเบิดสิวได้เลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการระเบิดสิวกันนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาทำทรีทเมนต์ใช่ไหมคะหรือว่า
ของรถ
อ๋อได้ค่ะนั่งก่อนได้เลยค่ะเดี๋ยวกะ ตอนนี้ทางร้านของเราทางศูนย์ของเรามีโปรโมชั่นด้วยนะคะจ่ายแค่199บาทนะคะลูกค้านั่งก่อนได้เลยทำเลยเอาเข้าด้านในได้เลยค่ะ ลูกค้าตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นด้วยนะคะก็คือจาก260บาทนะ259บาทนะคะลดเหลือ199เท่านั้นนะคะลูกค้าสำหรับใครที่ถามว่าใครที่อยากรู้ว่าระเบิดสิวยังไงใครที่มีปัญหาสิวอยู่นะคะอย่าเก็บมันไว้นะคะลูกค้า มาระเบิดมันออกไปด้วยกันนะคะ ลูกค้าขามาระเบิดมันออกไปด้วยกันนะคะ เผยหน้าใสเผยหน้าใหม่ของเรานะคะ เข้ามาแล้วไม่ต้องตกใจว่าแอดมินทาอะไรอยู่นะคะ บนใบหน้านะ ไม่ต้องตกใจใดๆทั้งสิ้นนะคะแอดมินกำลังใช้โคนเขียวระเบิดผิวหน้าอยู่เช่นกันนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะก็คือโคนเขียวนะคะ จะช่วยในเรื่องการผลัดผิวหน้านะคะ ลูกค้าผลัดเซลล์ผิวนะคะเผยผิวใหม่ให้เรานั่นเองนะคะ ลูกค้าระงับการเกิดสิวต่างๆเลย ใครเข้ามาแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการระเบิดสิวกันนะคะว่าเป็นยังไง แล้วก็ใครที่มีปัญหาแบบไหนสามารถพูดคุยกันได้ เข้ามาแล้วอัสสลามุอะลัยกุมนะคะ เด็กที่ดูอยู่นะ มีปัญหาผิวหน้าแบบไหนเอ่ยพูดคุยกับแอดมินได้นะคะ เข้ามาแล้วพิมพ์ขึ้นมาได้เลยว่า มีปัญหาผิวหน้าแบบ หน้าไม่ใสหน้าดำหมองคล้ำหน้าเป็นสิวสิวอักเสบสิวเซียนสิวผุดตันสิวสารพัดสิวนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาแบบฝ้ากระก็ช่วยได้นะคะ ลูกค้าหน้าดำหน้าหมองคล้ำหน้าไม่กระจ่างใสก็ช่วยได้นะ ช่วยได้นะคะเดี๋ยวแอดมินฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแอดมินแชร์แป๊บหนึ่งนะ แอดมินกดแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้าเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ลูกค้าเรามาดูกันว่า วิธีการระเบิดสิวเป็นยังไงเอ่ย วิธีการกำจัดสิวเป็นยังไงเอ่ยนะคะ ลูกค้าเรามาดูกันนะ เรามาดูพร้อมๆกันเดี๋ยวฝากกดแชร์หน่อยนะคะรอเพื่อนเข้ามากันนิดนึงนะคะรอเพื่อนเข้ามากันนิดนึงนะแล้วก็เรามาแบบ คุยกันพร้อมๆกันเลยนะคะว่าทำยังไงไม่ให้มีสิวนะคะ เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำคุยได้นะ อย่าเก็บปัญหาเหล่านี้ไว้เป็นตัวกวนใจของเรานะคะ แต่งหน้าไม่ติดก็บอกได้นะ มีปัญหาต่างๆ มีปัญหาอะไร มีปัญหา ที่แบบแก้ไม่หายสักทีต้องทำยังไงมาพูดคุยกันนะคะสำหรับพี่น้องของเรานะคะ พี่น้องมุสลิมของเรานะคะ ถ้าถามว่าอยากระเบิดสิวเนี่ยก่อนลายอเนี่ย ก่อนลายอทันไหมทันนะคะ ลูกค้าทันนะ เพราะว่าการระเบิดสิวนะคะ จะใช้เวลาไม่นานแต่ว่าจะขึ้นอยู่กับ สภาพผิวของแต่ละคนเลยนะคะ ว่าเร็วหรือช้าแต่ไม่เกิน 15 วันแน่นอนนะคะ ไม่เกิน 15 วันคุณได้ผิวใหม่แน่นอนนะคะ แต่ในภายใน 15 วันนะคะ ผิวใหม่ที่คุณได้ไม่ได้ 100% นะคะเอมินแนะนำให้ผลัดเซลล์ผิว ต่อเนื่องนะคะ ลูกค้า แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจึ้งมากนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแอดมินจะให้ดูนะคะว่าลูกค้ามีลูกค้าวันนี้วันหนึ่งนะคะ มีลูกค้าแบบ ส่งมาว่าอะไรนะ ส่งมาว่าผลัดเซลล์ไปครั้งเดียวอ่ะกับผลัดเซลล์ไปครั้งเดียวแต่ผลลัพธ์ที่ได้คือจึ้งมากทุกคน จึ้งมากๆนะคะ ลูกค้าอยากให้ดูจังเลยใน iPad เอ่ยเดี๋ยวแอดมินเอา iPad แป๊บนึงนะ ไม่ต้องเอา iPad เอาโทรศัพท์ก็ได้ ลูกค้ามันจึ้งมากนะคะ ลูกค้าผลัดเซลล์ไปครั้งเดียวนะคะแอดมินทาอะไรคะตอนนี้นะคะบนหน้าแอดมินนะคะทาตัวโคนเขียวอยู่นะคะไม่ต้องตกใจเข้ามาแล้วไม่ต้องตกใจว่าแอดมินทำอะไรกับใบหน้านะคะทาอะไรอยู่นะคะบนหน้าของแอดมินเป็นตัวโคนเขียวนะคะซึ่ง คันจมูกจัง ซึ่งตัวโคนเขียวตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องการผลัดเซลล์ผิวเช่นกันนะคะลูกค้าจะระงับการเกิดสิวนะคะจะช่วยดูดซับแล้วก็จะช่วยดันสิวนะคะแล้วก็จะช่วย ผลัดเซลล์ผิวให้เกิดผิวใหม่นั่นเองนะคะลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะสอบถามได้นะคะว่าแอดมินใช้อะไรอยู่แอดมินทำอะไรอยู่นะคะลูกค้าขาเข้ามาแล้วพูดคุยกันได้เลยนะ เดี๋ยวสำหรับแอดมินจะให้ดูนะคะสำหรับเคสวันนี้นะ อัลฮัมดุลิลละ จะให้ดูเคสวันนี้นะ ลอก อัลฮัมดุลิลละลอกแค่หนึ่งครั้งลูกค้าลอกแค่ครั้งเดียวแต่ผลลัพธ์ที่ได้แบบ จึ้งมากนะคะเดี๋ยวแอดมินดูนะเดี๋ยวแอดมินให้ดู เฟซไหนนะ ลูกค้าเดี๋ยวสักครู่นะคะขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดมินให้ดูว่าลอกแค่ครั้งเดียวอ่ะลูกค้านี่เจอแล้ว น้องเขาตอนนี้แบบสุดมากลูกค้าสุดมากๆนะคะก็คืออันนี้เลย ลอกแค่ครั้งเดียวแล้วก็ประมาณ10วันใช้เวลาประมาณ10วันนะคะลูกค้าอันนี้คือปัญหาผิวหน้านะคะ อันนี้คือปัญหาผิวหน้านะคะใช้เวลาเพียง10วันนะคะลูกค้าให้ดูความแตกต่างนะคะ10วันได้ขนาดนี้ตอนนี้ลูกค้าจึ้งมากๆลูกค้าขาตอนนี้ลูกค้าแบบอุ้ยแบบ ไม่ถอยอ่ะลูกค้าสู้ต่อนะคะลูกค้านี่ อยากให้ดูใกล้ๆอยากให้ดูชัดๆนะคะใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงสามารถแวะเข้ามาได้นะคะลูกค้าแวะเข้ามาได้เลยนะอันนี้คือปัญหาผิวหน้าของน้องเขาก่อนรักษาเลยนะคะก่อนรักษาจะเห็นได้ว่ามีปัญหาสิวสิวใต้ผิวสิวอักเสบสิวอุดตันนะคะแล้วก็รอยสิวเยอะมากๆแล้วก็ รูขุมขนสิวเสี้ยนสิวต่างๆมีหมดนะคะบนหน้าน้องเขานะน้องเขาติดสารมานะคะลูกค้า น้องเขาติดสารมานะคะลูกค้านี่ตามนี้เลยนะคะใช้ไป10วันเองนะคะลูกค้าใช้ไป10วันนะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะลูกค้าผลลัพธ์ที่ได้คือ10วันลูกค้า10วันเอง นี่เดี๋ยวให้ดูแชทเลยนี่ผลัดเซลล์แค่หนึ่งรอบเอง ผลัดเซลล์แค่หนึ่งรอบผลได้ขนาดนี้แล้วถ้าน้องเขาแบบผลัดเซลล์ต่อนะคะ ไม่รู้แหละนะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะดูน้องเขาเปรียบเทียบรูปให้ดูนะคะปลื้มมากเห็นไหมคะปลื้มมากๆนะคะลูกค้าบอกว่าปลื้มมากนะ เห็นไหมเอ่ยเห็นเช็ดไหม อันนี้คือรีวิวส่วนหนึ่งนะคะลูกค้าอันนี้คือรีวิวส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้คือรีวิวส่วนหนึ่งนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะ แบบอยากสิวหายอยากหน้าใสต้องทำยังไงพี่น้องของเรานะคะ ตัดสินใจรักษาตอนนี้ ตัดสินใจผลัดเซลล์ตอนนี้นะคะ ทันรายอนแน่นอนนะคะ รายอนนี้ได้หน้าใหม่แน่นอนลูกค้า แต่จะเร็วหรือช้าจะขึ้นอยู่กับสภาพผิวหน้าของแต่ละคนเลยนะ ต้องต่อเนื่องแล้วก็อดทนแอดมินรับรองการันตีว่าผิวหน้าดีแน่นอนนะคะ ลูกค้าค่ะดีแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ถามว่า ตรงหน้าแอดมินข้างหน้านี้มันคืออะไรนะคะ ตัวนี้นะคะจะสองตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวสบู่นะคะ แล้วก็เป็นตัวผงพอกนะ เซตนี้แอดมินจะเรียกมันว่าเซตปรับสภาพผิวจะเป็นพระเอกกับนางเอกเลยนะคะ ลูกค้า จะเป็นพระเอกกับนางเอกในการ ปรับสภาพผิวเลยนะคะ ลูกค้าปรับสภาพผิวนะคะแอดมินจะเรียกมันว่าเซตปรับสภาพผิวนั่นเองนะคะสองตัวนี้นะคะจะช่วยระงับการเกิดสิวแล้วหนึ่งนะคะ แล้วก็จะช่วยปรับสภาพผิวให้เกิดการสมดุลนั่นเองนะคะ ลูกค้าแล้วก็ลดสิวเสี้ยนสิวผดสิวผื่นนะคะ หน้ามันมีสิวรูขุมขนกว้างต้องใช้ตัวไหนนะคะ เดี๋ยวแอดมินแนะนำให้นะคะ คุณน้ำปั่นนะคะใดๆเลยนะคะนะหน้ามันเนี่ยทำให้เกิดสิวแล้วหนึ่งถูกไหม พอเกิดสิวเสร็จแล้ว พอสิวแบบ น้องกดออกหรืออะไรก็จะทิ้งรอยสิวจะทิ้งรูขุมขนจะทิ้งรูนะคะ ลูกค้าอันนี้คือปัญหา แบบ ปัญหาอะไรนะปัญหาที่ฮิตที่สุดแล้วนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูนะคะว่าต้องทำยังไงนะคะ ลูกค้าต้องทำยังไงนะคะใดๆเลยการรักษาแบบนี้นะคะแอดมินจะแนะนำเป็นการรักษาแบบผลัดเซลล์นะคะ ลูกค้าเป็นการรักษาแบบผลัดเซลล์นะคะ การผลัดเซลล์ก็คือจะมีอาการเห่อลอกบวมแดงนั่นเองนะคะ ลูกค้าถ้าถามว่า ถ้าลูกค้าสะดวกเห่อลอกบวมแดงนะคะแอดมินจะแบบอะไรนะแอดมินแบบแนะนำมากๆนะคะ เป็นการผลัดเซลล์แบบนี้นะแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ดู อาการเบื้องต้นจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ การเห่อลอกบวมแดงนะคะ ไม่ทราบว่าลูกค้าเห็นหรือเปล่าคะอันนี้คือเป็นเคสรีวิวของแอดมินนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบอันนี้เป็นเขามีปัญหาเป็นหลุมสิวสิวใต้ผิวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ไปแรกๆก็จะมีอาการเห่ออาการแดงอาการเห่ออาการแดงนะคะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจเลย ใช้ผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์จะมีอาการไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ต้องกังวลด้วยว่ามันจะไม่หาย การผลัดเซลล์แบบมีอาการนะคะ หายแน่นอน 100% ลูกค้า แค่ลูกค้าอดทนแล้วก็ต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอนะคะ ลูกค้าได้ผิวใหม่แน่นอนนะคะ เพราะว่า การที่เรารักษาแบบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการลอกหน้านะคะ ลูกค้าการลอกหน้านะคะ เดี๋ยวให้ดูการลอกหน้าจะเป็นยังไงนะคะ ลูกค้าแต่ละคนน่าจะไม่เหมือนกันนะคะ การลอกจะไม่เหมือนกันนะ จะขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนเลยนะคะ ลูกค้าจะขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนเลยว่าจะลอกน้อยลอกมากลอกอะไรยังไงนะคะ แต่แอดมินแนะนำว่านะคะ ลูกค้าต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ลูกค้าสม่ำเสมอนะคะ ผิวใหม่ที่เกิดขึ้นลูกค้าคุ้มกับผลลัพธ์แน่นอนนะคะอัสสลามุอะลัยกุม10 คนดูนะคะ ลูกค้า อันนี้คือการผลัดเซลล์แบบ การรักษาสิวแบบผลัดเซลล์นะคะ ลูกค้าการระเบิดสิวนั่นเองที่แอดมินบอกข้างต้นเลยนะคะ ลูกค้าส่วนกะน้ำปั่นนะคะ ถ้าหน้ามันมีสิวรูขุมขนกว้างนะคะแอดมินแนะนำเป็นเซตนี้เลยนะ หน้ามันนะคะตัวเซตปรับสภาพผิวอ่ะจะอยู่ทุกเซตการรักษาอยู่แล้ว แต่ตัวการรักษาจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวที่แอดมินทาอยู่บนหน้าเลยนะคะ ตัวรักษาจะมีเป็นตัวสบู่นะคะ แล้วก็ตัวผงพอกนะ ที่จะแนะนำกะน้ำปั่นก่อนเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวโคนเขียวแบบที่แอดมินทาอยู่เลยนะ รักษานะคะการแบบผลัดเซลล์นะ สบู่กับผงพอกจะไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะคะ หมายถึงว่าอาการเหือลอกบวมแดงที่แอดมินบอกข้างต้นนะคะ จะไม่มีนะคะ ก็คือใช้สบู่กับผงพอกตัวนี้แล้วนะคะ จะไม่มีเป็นอาการเหือลอกบวมแดงนะคะ แต่เหือลอกบวมแดงจะเกิดจาก3ตัวนี้นะคะ3ตัวนี้จะตัวนี้นะคะ เป็นโคนเขียวที่แอดมินทาอยู่นะคะ จะเป็นตัว ผลัดเซลล์นั่นเองนะคะ เป็นเนื้อโคลนโคนเขียวเลยนะคะ ลูกค้าเป็นตัวผลัดเซลล์นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวรักษาโดยตรงจะเป็น2ตัวนี้เลยนะคะ ตัวสีส้มนะคะ จะเป็นตัวรักษาสิวนะคะ ตัวสีน้ำเงินจะเป็นตัวรักษารอยสิวรูขุมขนสิวฝ้ารอยสิวฝ้ากระนะคะ ช่วยได้นะคะ ลูกค้าต้องใช้ควบคู่กันได้เลยนะ กะน้ำปั่นนะคะ เซตนี้นะคะจะอยู่ที่เซตรักษาสิวนะคะ จะเริ่มต้นที่เดี๋ยวมินคิดแป๊บหนึ่ง จะเริ่มต้นที่ 1,919 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ่ายมา 1919 นะคะ ผลที่ได้ก็คือจึงพลอะไรนะ คุ้มกับราคาที่ได้ แล้วก็ จ่ายมาแค่ 1919 สามารถใช้ได้นาน 1-2 เดือนหรือ 3-4 เดือนเลยนะคะ ลูกค้าสามารถผลิตภัณฑ์ทุกตัวสามารถใช้ได้นานได้เลยนะคะ แต่จะเป็นตัว ที่เปลืองหน่อยก็เป็นตัวรักษากับตัว2ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็น2ตัวนี้เลยที่ต้องซื้อบ่อยหน่อยนะคะ เป็นตัวรักษาโดยตรงนะคะ ส่วนตัวอื่นๆสามารถ ใช้ตลอดการรักษาได้เลยนะคะ ลูกค้าขากะน้ำปั่นตะกวานะ หรืออยากลองเซตปรับก่อนได้ลูกค้าที่อยู่ตอนนี้นะคะ ผงพอก1กระปุกกับ สบู่1กล่องนะคะ ราคาจะอยู่ที่440 บาท ราคาจะอยู่ที่440 บาท ลูกค้าเอาไปปรับสภาพผิวก่อนได้เลย จ่ายมาให้แอดมินแค่440 แต่ใช้ได้นาน 2-3 เดือนได้เลยลูกค้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ หรือใครที่อยากทดลองก่อนนะคะแอดมินแนะนำเป็นเซตนี้เลย รับไปเลยนะคะผงพอกกับสบู่1ก้อนก่อนได้เลยนะ เอาไปปรับสภาพผิวให้ผิวหน้าของเรารู้จักสมุนไพรของจันทร์สว่างก่อนได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะไม่มีอาการเห่อลอกบวมแดงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้า เซตนี้แอดมินให้
คออักเสบจังเลย
เซตนี้แอดมินให้ราคาแค่310 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า310 บาท ใครที่สนใจสามารถ F ได้เลยนะ ค่าส่งแอดมินคิดแค่20 บาทเท่านั้นลูกค้า20 บาทนะที่นี้ก็คือเหมาลูกค้าจะเอาเซตไหนก็ได้แอดมินคิดแค่20 เท่านั้นที่เหลือแอดมินออกให้นะคะ ค่าส่งที่เหลือแอดมินออกให้นะคะ ใครที่อยากลองก่อน เอาไปลองใช้ลูกค้า310 บาท F ไปได้เลยนะคะ เซตนี้ใช้ได้มากกว่า1เดือนแน่นอนจ่ายแค่310 บาทตกวันละ10 บาทเองลูกค้าตกวันละ10 บาทเองใช้ได้มากกว่า1เดือนแน่นอนแอดมินการันตีนะคะ สบู่ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถไปแบ่งสีได้อีกนะคะ1/4ตัวนี้นะคะ สามารถแบบใช้ได้นานมากๆ เพราะว่าเป็นสบู่100%กิสอะไรนะ สบู่สมุนไพร 100% เลยลูกค้าเป็นแบบอัดแน่นสมุนไพรจนแบบละลายน้ำช้ามากๆนะคะ ลูกค้าช้ามากๆลูกค้าแอดมินการันตีเลยนะคะ เซตนี้จะอยู่ที่310 บาท ค่าส่ง20 บาทนะคะ2ตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะ ตัวนี้ผงพอกตัวนี้สบู่นะคะ2ตัวนี้จะช่วยปรับสภาพผิวหน้าของเรา จะระงับอะไรนะ ระงับไม่ให้เกิดสิวนะคะ แล้วก็ใครที่มีสิวอักเสบนะคะ2ตัวนี้จะช่วยให้สิวอักเสบแห้งด้วยนะคะ แล้วก็ จะช่วยแบบสิวผดสิวเสี้ยงสิวผื่นช่วยได้นะคะ ลูกค้าเนี่ยคู่นี้นะ เอาไปปรับสภาพผิวก่อนได้เลย310 บาทใช้ได้นานแอดมินการันตีว่าใช้ได้นานมากๆ2เดือนน่าจะถึงนะคะ ลูกค้า ถ้าแอดลูกค้าไม่เชื่อจัดส่งไหมคะคนเขียวจัดส่งค่ะ ถ้าใครที่ F ในไลฟ์สดนี้นะแอดมินจัดส่งให้นะคะ แล้วก็คิดค่าส่งแค่20 บาทเท่านั้นนะสิวเราอุดตัน <laughs> อุดตันใต้คางได้ค่ะ ใต้คางก็รักษาได้นะคะ ลูกค้า สามารถเอาคนเขียวกับตัวสิวได้เลยนะคะ ลูกค้าคุณบุชินะคะ สามารถเอา2ตัวนี้เอาไปใช้ได้เลยนะ เอาไปใช้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวสบู่กับผงพอกตัวนี้ก่อนได้เลยนะคะ เซตนี้สามารถแก้สิวได้เช่นกันนะคะ เซตนี้จะอยู่ที่ 1399 แอดมินส่งฟรีให้แล้วกันลูกค้า เซตนี้นะคะจะเป็นผงพอกสบู่โคนเขียวสิวนะคะแอดมินส่งฟรีให้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1399 ลูกค้า ราคาอยู่ที่ 1399 จะได้ 4 ตัวนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าแอดมินจะส่งฟรีให้ใครที่สนใจนะคะ เอาไประเบิดสิว เอาไปลองใช้แต่ว่าเซตนี้จะมีอาการเห่อลอกบวมแดงตามที่แอดมินแจ้งไปข้างต้นนะคะ ลูกค้าโคนเขียวก็คือตัวที่แอดมินทาอยู่นะคะ จะเป็นตัวที่ ช่วยผลัดเซลล์ผิวนั่นเองนะคะ ลูกค้าตัวนี้เลยนะคะ ขนาด 50 กรัมกันเลยทีเดียวลูกค้าใช้ได้นานจริงๆแอดมินแนะนำแอดมินการันตีว่าทุกตัวรักษาเอ้ยไม่ใช่ ทุกตัวเซตรักษานะคะ ใช้ได้นานมากกว่า 2 เดือนแน่นอนลูกค้าคุ้มกับเงินที่จ่ายมานะคะ แต่ไอตัวที่รักษา 2 ตัวนี้เท่านั้นที่ลูกค้าต้องแบบซื้อบ่อยหน่อยนะคะ แต่ก็ราคาเบามากตัวนี้ 390 บาท ตัวนี้ 399 บาทนะคะ ลูกค้า เซตนี้ต้องใช้คู่กันนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะช่วยรักษาเรื่องสิวนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรักษารอยสิว หลุมสิว รูขุมขนนะคะ แล้วก็ฝ้ากระช่วยได้นะคะสำหรับใครที่ไม่ได้มีปัญหาสิวเลย แต่มีปัญหารูขุมขน หรือมีปัญหาฝ้ากระ หรือมีปัญหา หน้าหมองคล้ำเอาตัวนี้ไปอย่างเดียวได้เลยนะคะ ลูกค้า 390 บาทใช้คู่กับโคนเขียวได้เลยนะ เซตนี้ก็ได้เลยนะคะ ลูกค้าเซตนี้ก็ได้เลยนะคะ เซตนี้จะอยู่ที่ 1,390 แอดมินจะส่งฟรีเช่นกันนะคะ ลูกค้าจะได้สบู่หนึ่งก้อน ผงพอกแล้วก็ฝ้ารักษาฝ้ารักษารอยสิวหลุมสิวรูขุมขนกว้างนะคะ แล้วก็โคนเขียวนะคะ เอาไป 1,390 บาท ลูกค้าส่งฟรีให้ไลฟ์นี้แอดมินจะส่งฟรีให้นะคะ ลูกค้าใครที่สนใจตัวไหนสอบถามได้เลยนะ หรือใครที่แบบอยากลองใช้ก่อนเอาเซตนี้ไปลองใช้ 310 บาท จ่ายค่าส่งให้แอดมินแค่ 20 เท่านั้น 20 310 บาท ใช้ได้นานมากๆ ลูกค้ามากกว่า 1 เดือนแน่นอนเซตนี้นะ ไม่เชื่อแอดมินเอาไปลองใช้ดูก่อน เอาไปลองใช้ได้เลยว่าแอดมินบอกว่าใช้ได้นานจริงไหม แล้วเซตนี้ช่วยในเรื่องอะไร จะช่วยปรับสภาพผิว จะช่วยดูดซับความมันใต้ผิว แล้วก็ระงับการเกิดสิวนะคะ แล้วก็อะไรนะ สิวผดสิวผื่นช่วยได้ สิวเสี้ยนช่วยได้นะคะ ลูกค้า จะช่วยดูดซับความมันใต้ผิว ซึ่งสิวของเราเนี่ยจะเกิดจากอะไร เกิดจากความมันใต้ผิวของเราด้วยนะคะ แล้วก็ความสะอาด เดี๋ยวนะคะ ลูกค้ามานะคะ ลูกค้า
จ้า
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ค่ะ
ว่าไงเอ่ย
ไข่เจียว
ไข่เจียวนะคะ อย่างเดียวนะ 290 บาทค่ะ
จ้า
290กะใช้เองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค รับมา
Kak, kami kita tak kita mek lain atas sini je.
เป็นได้ไหมนะ
เราเอาที่อื่นเนี่ย Sebab kita duk pakai same tu ฮะ Yo masuk ระบบ kali tak?
ได้เหมือนกันก็คือผลิตภัณฑ์ยอซูเปอร์
ไม่ใช่ Hok supo nga เหมือนเรา
หมายถึง
hok supo nga yo wi kad tu ฮะ
อ๋อ ก็คือสามารถใช้ที่สาขาที่จะไอ้นั่นได้เลย ใช่ค่ะ ทอน 210 บาทนะคะ Yo, terima kasih. F แล้วไปรับที่ร้านได้ไหมคะ F แล้วไปรับที่ร้านได้นะคะ ใครที่สะดวกมารับหน้าร้าน F ในไลฟ์สดนี้นะคะ แล้วก็มารับที่ร้านได้เลยนะ มารับที่ร้านได้เลยนะคะ คุณอานิตานะคะ คุณอานิตา F ในไลฟ์สดนี้นะคะ แล้วก็มารับที่ร้านได้นะคะ ใครที่สะดวกมารับที่ร้านมาที่ร้านได้เลยนะคะ แอดมินดูแลอยู่ 3 สาขานะคะ ลูกค้า สาขาเมืองปัตตานีก็คือโรงเหล้านะคะ แล้วก็สาขาสายบุรีนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสาขาคือสาขาเมืองนราธิวาสนะคะ จะอยู่สุดทางบายพาสนะคะ ลูกค้าจะอยู่ที่แยกเรือกอและนะคะ คุณอานิตาสามารถ F ได้เลยนะ F แล้วก็มารับหน้าร้านได้นะ ถ้าไม่สะดวกมารับหน้าร้าน แอดมินจะส่งให้นะคะ มีค่าจัดส่งแค่ 20 บาทเท่านั้น 20 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเอาเซตรักษา แอดมินจะส่งฟรีให้ ไม่มีค่าส่งใดๆทั้งสิ้นนะคะ F เซต 310 บาทได้เลยค่ะ คุณอานิตาแคปแล้วก็ส่งทางแชทเพจได้เลยนะ แคปแล้วก็ส่งทางแชทเพจได้เลยนะคะ คุณอานิตา มารับที่ร้านได้เลยนะ มารับวันนี้หรือมารับพรุ่งนี้ได้นะคะ ลูกค้า คุณอานิตานะคะ แคปได้เลยนะ มารับได้เลยนะ แอดมินปิดร้าน 1 ทุ่มนะคะ ลูกค้า แอดมินปิดร้าน 1 ทุ่มนะคะ F 310 บาท แคปแล้วก็กด 1 ให้แอดมินนะ แคปแล้วก็กด 1 ให้แอดมินได้เลยนะคะ สำหรับ ได้ค่ะ แคปแล้วค่ะ โอเคค่ะ แคปแล้วส่งทางแชทให้แอดมินได้เลยนะ สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะ ที่ประกอบการตัดสินใจอยู่นะคะ ยังแบบยังรับไม่ได้กับอาการที่แอดมินบอกนะคะ เอาเซตแบบกาอานิตาไปลองใช้ก่อนนะคะ 310 บาทลูกค้า เอาไปลองใช้ก่อนนะคะว่ามันเป็นยังไง เอาไปอะไรนะ เอาไปดูดซับความมันใต้ผิวก่อน เอาไปปรับสภาพผิวก่อนได้เลยนะคะ ลูกค้า เอาไปปรับสภาพผิวก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็ตัดสินใจจะรักษาเมื่อไหร่ พร้อมแล้ว พร้อมที่แบบระเบิดสิวเมื่อไหร่เนี่ย มารับตัวที่เหลือได้นะคะ สำหรับตัวนี้มีอยู่แล้วเก็บไว้เลยนะคะ ใช้เลย ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็มารับตัวที่เหลือเพิ่มได้นะคะ ลูกค้าขา สามารถมารับตัวที่เหลือเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แอดมินปิดประตูแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะเสียงดัง ลูกค้าขา ใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหม สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้าสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ แอดมินมีแอดมินคอยตอบอยู่นะคะ ลูกค้า ทักแชทหาแอดมินได้เลยจะมีแอดมินเจ้าหน้าที่ศูนย์คอยตอบอยู่นะคะ ลูกค้าขา ใครที่อยากสอบถามเพิ่มเติมสอบถามได้เลยนะ สอบถามได้นะคะ ลูกค้าสอบถามได้นะคะ ใครที่แบบอยากรู้ว่ามันคืออะไรตรงหน้าแอดมินตัวไหนที่ยังไม่รู้นะคะ สามารถบอกได้เช่นกันนะคะว่าแอดมินอยากทราบว่ามันคืออะไรทาอะไรแอดมินทาตัวไหนอยู่แอดมินใช้ตัวไหนอยู่นะคะ ถามได้เลยสอบถามได้คุยได้ปรึกษาได้นะคะ ลูกค้าปรึกษาได้เลยนะ วันนี้วันที่ 17 นะคะ ปรึกษาได้นะคะ ลูกค้าเข้ามาแล้วปรึกษาได้นะคะ อย่าลงครีมให้หน่อยละ ลงครีมหรอ เอ๊ะ มาดูก่อน
Marah-marah ya?
มาน่าจะเนี่ยส่งในแชทละ
Ini
ลูกค้ามาซื้อพาเจล โอเค ลูกค้าค่ะลูกค้าสามารถพูดคุยกันได้เลยนะคะ เพิ่มเติมจากเปิดบอสหรือยัง
เปิดหน้าเปิดกลับไปกินที่บ้านนะ
ถามได้นะคะ พูดได้นะคะ ลูกค้าพูดคุยกับแอดมินได้เลยนะ ถามได้นะคะ ว่าตรงหน้าแอดมินมันคืออะไร มันคือตัวอะไรนะคะ ลูกค้าขาตอนนี้มีลูกค้าอยู่ในร้านแอดมินไม่สามารถพูดเสียงดังได้นะคะขอได้500
500 นะ 500 บาทครับ
บาทค่ะ
เน้นตาหน้าผากด้วยนะ เมื่อกี้กับพอกสดเห็นอะไรบนหน้าผากเลยปะ
เห็นอันนี้
เออ
อันนี้มันคือ
หยอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นที่
จริงเหรอ
ข้าวผัดเซลล์ เวียนนี้เลยเผยจะลองพอกออก
อย่าแป๊บนึงนะคะ ตังทอนนะคะมากาเซ่ค่ะ
โอเคค่ะ ลงครีมเหมือนเดิมนะพอกสดไป2 รอบ นะใช่ไหมคะรอบนี้ พักหน้าก่อนนะ2 ชั่วโมงนะ
ลูกค้าเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ลูกค้าหนึ่งคนดูเดี๋ยวจะเป็นเหมือนกาน้ำนมเลย
ก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็น
ลูกค้าเดี๋ยวแอดมินลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าแอดมินจะปิดร้านแล้วนะคะ แล้วก็จะคิดบัญชีนิดนึงนะคะ ลูกค้า อย่าลืมนะคะ ใครที่ F มาแล้วมารับหน้าร้านได้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาสอบถามได้นะคะ ว่าแอดมินคุยอะไรอยู่นะคะ แล้วก็ขายอะไรอยู่อะไรอยู่ตรงหน้าแอดมินนะคะฮะ
Tak nak gitu kata คุยpula dah ลูกค้า
เพิ่งเข้ามาไง โอเค เดี๋ยวแอดมินลาไปก่อนนะคะ ลูกค้า <laughs> ตอนนี้จะปิดร้านแล้วเหลืออีก 5นาทีนะ
แอดมินลาไปก่อนนะลูกค้าแล้วก็
แอดมินนาเดียเปิดบวชแล้วนะคะ บ๊ายบายทักทายหน่อย
แอดมินลาไปก่อนนะคะลูกค้ามีอะไรถามได้ตอนนี้นะคะ แต่นี่ขอลาไปก่อน
โอเคลาไปก่อนนะคะ ลูกค้าค่ะ บ๊ายบายจุ๊บ
มีอะไรถามนะลูกค้า